สวัสดีค่ะ อยู่กับเค้กอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถามไพ่กันนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ อันนี้กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเค้กขออนุญาตเริ่มเลยเพื่อที่เลือกกองที่ 1 นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ถ้าคุณแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ move on ไม่ได้ stuck อยู่กับที่นะคะ ติดอยู่กับคนเดิมๆมานานนะคะ เดี๋ยวเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์มาก แล้วก็คุณจะ move on ได้ move on ในที่นี้คือ move on จากเขาคนนั้นที่เคยอยู่ในใจคุณ แล้วคุณก็จะกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองดี เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะค่ะ แล้วก็เค้กรู้สึกว่าคุณไม่ต้องพึ่งพาใครอะไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ รอความรักจากใครแต่ฉันให้ตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ยเออในเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นเดือนที่ดีๆสำหรับคุณเลยนะคะ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยที่ยังไม่เห็นว่ามันจะมีใครเข้ามาหรือพลังงานอะไรเงี้ยคือไม่เห็นแต่เค้กมองว่าคุณจะ move on จากคนเก่าคนเดิมได้นะคะ กองที่สองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าเค้กมองว่ามันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ารักสามเศร้าหลายๆคน หรือว่าเราคุยกับใครอยู่แล้วเขาก็คุยกับคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะยังเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะอยู่กันไปแบบนี้แหละ มีฉันเราเขาเธออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยในเดือนสิงหาคมคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะใส่พลังงานหรือว่าสนใจอะไรในความสัมพันธ์นี้มากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหนื่อยอะเหมือนรอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ คนที่เลือกกองที่สองมากองที่สามล่ะ กองที่สามนะคะ King Pentacle อันนี้อะไร The Empress กลับหัวแล้วก็ Six of Swords นะคะ กองที่สามเค้กมองว่า ตัวเขานะคะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้หรือถ้าคุณมีคน ถ้าคุณยังไม่มีใครเดี๋ยวจะมีคนคนหนึ่งเข้ามา เป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกมากเลือกมากนะคะ เป็นคนที่จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องความรักเขาจะเลือกคนที่ดีที่สุด ถ้าใครไม่ตรงสเปคเนี่ยก็จะไม่เอา แต่ถ้าคุณดีลกับคนคนหนึ่งที่มีลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย เค้กมองว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเขาหรือห่างๆ ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอาจจะไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงิน หรือว่าสนใจคนอื่นก็เป็นไปได้ คนที่มี potential หรือว่าศักยภาพมากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออจากไพ่น่ะนะเขาจะเลือกไม่ไปต่อกับคุณน่ะ หรืออาจจะแค่ห่างๆไปแบบคุยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย